ไม่น่าเชื่อครับเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ในฝั่งของSpotify ครับมันมีนักร้องคนหนึ่งครับที่อยู่ๆมีการสตรีมมากกว่า ล้านครั้งนะในช่วงเดือนเดียวก็ต้องบอกเลยครับว่า นักร้องคนนี้เป็นนักร้องปริศนาครับโลกยุค AI กำลังเข้ามามีบทบาทล่าสุดครับ มีนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อว่า Sienna Rose ครับเป็นนักร้องลึกลับครับที่สตรีมได้เป็นล้านครั้งใน1เดือนซึ่งมีการตั้งข้อสงสัยครับว่าเธอคนนี้อาจจะเป็น AI ครับไม่ใช่นักร้องตัวจริงปรากฏการณ์ของเซีย
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall
น่าโรสเนี่ยเกิดขึ้นจาก เพลงของเธอเนี่ยค่อยๆแทรกซึมผ่านระบบอัลกอริทึมของ Spotify จนคนในกลุ่มR&B แล้วก็ Soul เนี่ยเริ่มคุ้นหูโดยเฉพาะอัลบั้มที่ชื่อว่า Honey on the Moon ครับแรงกระเพื่อมนี้จริงๆมันเกิดขึ้นจากนักแสดงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Selena Gomez ครับนำเพลงของเธอเนี่ย มาโพสต์ ในภาพที่เธอเนี่ยไปร่วมงาน Golden Globe นะครับซึ่ง พอคนเห็นโพสต์นี้ก็เลยไปตามฟังเพลงครับจนยอดฟังเพลงเนี่ยทะลุ3ล้านครั้งต่อเดือน อะไรทำให้สัญญาณเตือนมันออกมาบอกว่าเธอคนนี้เป็น AI มากกว่าเป็นคนก็ต้องบอกว่ามีการตรวจพบครับว่าเพลงนี้ถูกสร้างโดย AI เนื่องจากว่ามันมีร่องรอยดิจิทัลนะที่เรียกว่า AI artifacts เกิดขึ้นซึ่งหูมนุษย์เนี่ยอาจจะฟังไม่ออกครับแต่ซอฟต์แวร์มันตรวจจับได้ครับ เรื่องที่2ที่ทำให้เห็นสัญญาณก็คือว่าเธอปล่อยเพลงมากถึง45 แทร็กภายในระยะเวลาเพียง2เดือนสำหรับ นักร้องใหม่หรือวงใหม่เนี่ยที่จะสามารถขยันสร้างเพลงได้เยอะขนาดนี้ภายในเวลา2เดือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับก็ต้องบอกเลยครับว่า เอาว่าศิลปินที่ขยันสุดๆอย่าง Prince เองก็ยังทำได้ยากครับแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเธอเป็นนักร้องปริศนาครับไร้ตัวตนในโลกจริงไม่มีโซเชียลมีเดียส่วนตัวนอกจากนั้นบัญชีที่ใช้ก็ดูเหมือนเป็น AI นะเพราะว่าไม่เคยมีการจัดแสดงมินิคอนเสิร์ตหรือมิวสิกวิดีโอที่แสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมาเลย แล้วก็มีผู้คนเริ่มสงสัยครับว่าเสียงที่อยู่เป็น backing track เนี่ยบางทีมันมีเสียงซ่าซึ่งเป็น ลักษณะที่เพลงที่ถูกเจนมาจาก AI เนี่ยมักจะมีเสียงแบบนี้ปนเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วหลายๆคนที่เป็นนักฟังเพลงเขาก็บอกว่า เสียงร้องเนี่ยโอเคแต่เสียง backing track หรือเสียงของดนตรีเนี่ยมันขาดจิตวิญญาณมันเหมือนแบบมันเล่นได้ smooth มากจนเกินไปมันไม่มีความผิดปกติหรือว่ามันดูราบเรียบเสียจนว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เป็นคนเล่นเครื่องดนตรีขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกครับว่า การสร้างศิลปิน AI เนี่ยแทบจะมีค่าใช้จ่ายต่ำมากหรือไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ถ้าเทียบกับ K-pop หรือว่าคนที่เป็นนักร้องจริงๆเนี่ยแต่ Sienna เนี่ยสามารถทำ รายได้ค่าลิขสิทธิ์ได้สูงถึง 2,000 ปอนด์ ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับนักร้องหน้าใหม่ เพลงของเธอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ก็ค่อนข้างจุดประเด็นพอสมควรนะ เพราะว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับเสียงของนักร้องหลายๆคนผสมกันนั่นเองเนาะ ซึ่งก็เป็นนักร้องฝั่งของแจ๊สแล้วก็ R&B นั่นเองเนาะ ทีนี้ ในวงการอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะต่อต้านนะ เพราะมองว่าเฮ้ยแบบนี้คุณไปเอาเสียงของนักร้องจริงๆอ่ะไป train AI แล้วก็ทำให้ AI เนี่ยร้องเพลงได้ คือมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง แจ้งด้วยว่าคุณเป็น AI จริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่ามาบอกว่าคุณเป็นนักร้องนะ ในปัจจุบันเพลงที่ถูกอัปโหลดขึ้นมาในสตรีมมิ่งเนี่ยกว่า 34% หรือประมาณสัก 50,000 เพลงต่อวันเนี่ย ก็ถือว่าเยอะมากๆนะ ก็ต้องบอกว่าเพลงที่ถูกอัพมาเนี่ยมันมีส่วนของ AI เพิ่มขึ้น 5% ในทุกๆ18ในทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานของ AI เนี่ยมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ 5% ของทุกเดือนมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอย่าง Bandcamp เองก็แบนเพลงฝั่งของ AI ทั้งหมดนะ คือถ้าตรวจจับได้ว่าเป็น เพลงที่ทำจาก AI ก็จะสั่งแบนนะครับ แต่ใน Spotify เนี่ยไม่แบนนะ แล้วก็มีนักร้องหลายคนครับ อย่าง Paul McCartney เนี่ยเขาก็ ออกมาประท้วงเหมือนกันนะว่าเขาไม่ค่อย ยอมรับนะในผลงานที่เอา AI ไปฝึกให้สามารถร้องเพลงได้นั่นเองเนาะเพราะว่าเอาเพลงที่คนร้องจริงๆเนี่ย ไปสร้าง ทีนี้ จากเดิมเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทาง Sienna Rose เนี่ยเขาก็พยายามเหมือนกันนะที่จะทำตัวเองให้กลายเป็นแบบนักร้องนิรนามครับมีการเปิด IG เหมือนกันนะแล้วก็มีการลงคลิปวิดีโอใน Reel เหมือนกันนะเพื่อจะสร้างว่าเหมือนเธอมีตัวตนเหมือนเธอมีตัวตนจริงๆนะแต่ว่าจากการ เห็นแบบนี้นะแล้วก็มีนักสืบออนไลน์หลายคนเข้าไปแล้วก็จับพิรุธครับทั้งใน X แล้วก็ Reddit ครับพบว่ามีความผิดปกติหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นภาพต่างๆหรือว่าเสียงต่างๆเนี่ยมันมีความผิดปกติรวมไปถึงพวกภาพวิดีโอของนักร้องมันมีแสงและเงาที่ดูผิดปกตินั่นเองครับท่าทีของทาง Spotify เองก็ยังออกมาบอกว่าก็โลกยอมรับAI แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากครับนโยบายของ Spotify เนี่ย ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องของ AI ครับเพียงแต่ว่ามีการป้องกันเรื่องของการจำกัดเรื่องของการสแปมหรือการแอบอ้างชื่อมากกว่าเนาะนั้นการจะแบนเพลงหรือลงโทษเพลงที่ เป็น AI เนี่ยก็คงไม่ได้ผิดอะไรถ้ามันไม่ได้มีกฎหมายกำหนดเอาไว้นะก็ยังเปิดโอกาสให้ ศิลปินแบบ AI เนี่ย มีเข้ามาใน Spotify แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงว่าขนาดนักร้องยังเจอ AI แย่งงานได้เลยนะนักร้องนักดนตรีโดน AI แย่งงานแล้วต่อไปจะ ทำยังไงนะสำหรับนักร้องนักดนตรีซึ่ง AI ตัวใหม่ๆก็เริ่มเก่งมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวนี้ สร้างเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอนะก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะแสงและเงาเนี่ยก็มีความ คล้ายคลึงกับความจริงมากยิ่งขึ้นจนสายตามนุษย์แยกไม่ออกนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการที่มี AI มาเป็นศิลปินก็ร่วมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเค ขออนุญาต
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ